สวัสดีค่ะสกิดบันเทิงวันนี้อยู่กับโบธัญญสุภางค์จิราปรีชานนท์นะคะ วันนี้โบกับเพื่อนๆนักแสดงช่องเจ็ดก็ได้มีโอกาสที่ดีค่ะ ได้มีโอกาสมาสรงน้ำพระเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันปีใหม่ไทยหรือวันสงกรานต์นั่นเองนะคะ เรามาชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
เทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยทั้งทีหนุ่มสาวช่องเจ็ดสีโบธัญญสุภางค์นิว ปทิตตา ซอนญ่า สิงหะ อ้อมอังคณาและวิน วาทิต แวะเวียนมาสรงน้ำพระพุทธสิหิงค์พระพุทธรูปประจำสถานีที่อยู่คู่ช่องเจ็ดมาตั้งแต่ก่อตั้งสถานีค่ะ หนุ่มสาวไม่รอช้าสรงน้ำพระด้วยความอิ่มเอมใจ และไม่ลืมที่จะชวนแฟนๆทำบุญเนื่องในเทศกาลสงกรานต์เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับพวกเราทุกๆคนเลยนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาสรงน้ำพระพุทธรูปนะคะ ซึ่งพระองค์นี้เนี่ยเป็นพระพุทธสิหิงค์นะคะ ซึ่งประดิษฐานมาพร้อมกับการก่อตั้งของช่องเจ็ดเลยทีเดียวนะคะ วันนี้พวกเรานักแสดงช่องเจ็ดทุกคนได้มีโอกาสมาสรงน้ำพระก็รู้สึกเป็นสิริมงคลนะคะ
ค่ะก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มีโอกาสสรงน้ำพระนะคะที่ช่องเจ็ดนะคะก็รู้สึกดีมากๆเลยค่ะแล้วก็
เป็นสิริมงคลอย่างที่ทุกคนพูดอะเนาะเพราะว่าเราจะได้เริ่มต้นปีใหม่กันด้วยสิ่งดีๆนะคะ
ครับผมก็ ถือว่าเป็นสิริมงคลกับพวกผมแล้วก็พวกพี่ๆนะครับก็ถือว่าเป็นฝากการฝากเนื้อฝากตัว กับ พระพุทธรูปของประจำช่องเลยนะฮะ
พร้อมกันนี้หนุ่มสาวก็ไม่ลืมที่จะฝากผลงานละครไว้ในอ้อมใจของแฟนๆด้วย ใครมีผลงานเรื่องไหนบ้างไปฟังกันค่ะ
ผมตอนนี้ผมก็กำลังถ่ายทำเรื่องพราวแล้วก็เพลงรักผาปืนแตกนะครับ
เรื่องพราวน่าจะได้ชมกันเร็วๆนี้ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
เล่นด้วยกันไม่รู้ใช่ไหม
ของแคทก็มีละครเรื่องอติตานะคะ
ของนิวนะคะ ตอนนี้ก็มีถ่ายทำละครเรื่องแหม่มจ๋าอยู่นะคะ รอติดตามด้วยนะคะ
ค่ะแล้วสำหรับใครที่จะเดินทางไปไหนในช่วงวันสงกรานต์นะคะ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วก็ขอให้เล่นน้ำให้สนุกนะคะสกิดบันเทิงวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ